ชาดกชาติที่ 358 สัมโมทมานชาดก นกกระจาบวิวาท ศิลปินทองแป้นพันบุปผาเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกแยกนำไปสู่หายนะ พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงสามัคคีมีน้ำใจต่อกัน ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละโน ดงเอ้ยดงแดนไม้ มีสัตว์สามาอาศัยอยู่ดงไม้นั่นไปทั่ว นกมีหลายแท้นอตัว บินแซวแซวอยู่ป่าไม้ หากินได้ แม่นละไงได้หากินได้ แม่นละไงได้ หลายพันแนวโอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย นอ แล้วมาที่ได้กล่าวเรื่องนกกระจาบเถียงกัน อยู่ในกลางพนาสันป่าพนอมแนวใหม่ ยังมีนายพันใดเดินดงดันป่าจับนกมาขายส่งให้เมียได้ซื้อเขาเครื่องเฮือน พ่อฝนตกหยาดเปื่อนนายพันป่าไปผ้ามา แนวเอาไปก็คือด่างวานงุ้มคุ้มไว้จับนกเอามาให้ภรรยาขายส่งแถวละ300-400แต่เราใดนั้นนกมา นกกระจับนั่นหน้าพญานกขานิ่งหาเหตุจังใดมันมาหอดหมู่เฮาละเด้หน่อยประชุมกันสิไตจ่อยสูญพันละแน่แน่ เอ้ยนอตายน้ำแห่ผู้เฒ่าเล่านั่นแน่ นอนเฮามาจัดไม่ถอนวิธีเปิดดังนี้สามัคคีนำกันนกสู่วันเพียงพร้อมมาวันใดก็วันนั้นอีตาพานในเมื่อเป่าจนว่าเมียผู้เฒ่านี่ลงปล่อยเจ้าดาพานอีกต่อมานั้นทานพวกหมูนกพิษกัน ดันไปไผไปมันแต่กันความเบาดังมาลงถึงเจ้าบินทะเม ฮือทะเม เสียงจอแจโดดบ่พร้อมเถียงแท่ดาบ่เศร้า นกกระจาบนั่นเจ้าก็เลยเราจิบหาย นิทานธรรมคำสอนเพิ่นกล่าวก่อนเอาไว้ความแตกสามัคคีมั่งมันคือทางตายจุมสุภาษิตสอนว่าไว้นิทานมีแต่นั้นสามาค่าสาขีลาโหกะนั่นสามัคคีสิเป็นใหญ่ มีน้ำใจต่อหมู่ไว้เฮาสิได้ แม่นอยู่ดีเฮาสิได้ แม่นอยู่ดี บุญเฮามีเอ้ยเอ้ยเอ้ย นา
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงสามัคคีมีน้ำใจต่อกัน